สวัสดีครับ อ่าก็เจอกันอีกหนึ่งเทปแล้วนะครับสำหรับรายการ Advice DIY ใครที่ชอบงานไอเดียเก๋ๆเนี่ยวันนี้ก็ห้ามพลาดอีกเช่นเคยนะครับ เทปนี้เนี่ยเราหยิบจับเคสคอมพิวเตอร์ราคาสบายกระเป๋า มาโยนคอนเซปต์โยนไอเดีย โยนความเป็นไลฟ์สไตล์เข้าไป เคสที่เลือกมาทำในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเคสยี่ห้อ COLD COOL นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเด่นๆที่หยิบมาเนี่ยราคามันจับต้องได้สบายกระเป๋านะ ไม่ถึงพัน มีทอนแล้วก็มีพัดลมให้มาเดิมๆเนี่ยสามตัวสำหรับไอเดียที่หยิบมาใส่เนี่ยก็คือว่าเป็นคอนเซปต์ Frontman อ่ะตู้แอมเอามาใส่ในเคสนะครับ ด้านหน้าเนี่ยที่เป็นกระจังเนี่ยผมก็นึกถึงว่าตรงเนี้ยการที่มีพัดลมอยู่ข้างใน สาม ตัวเนี่ยมันเหมือนดอกลำโพง ผมก็เลยให้บริเวณด้านเนี้ยเอาไปทำสีเอาไปทำเป็นโครเมียมให้มันนึกนึกถึงหน้าดอกลำโพง ส่วนด้านบนเนี่ยเป็นตู้แอมก็ต้องมาพร้อมกับหูหิ้ว ก็เลยหาหูหิ้วที่มันเป็นหูหิ้วของตู้แอมจริงๆเนี่ยเอามาติดไว้ด้านบน แต่ว่าไม่ได้ติดเฉยๆนะด้านบนเนี่ยมันเป็นตะแกรงกันฝุ่น ถ้าเรายกหูหิ้วตรงนี้ออกก็คือยกตะแกรงกันฝุ่นออกมา เพื่อความสะอาดหรือว่าจะติดตั้งหม้อน้ำก็ได้ ส่วนทางด้านหน้าเนี่ยที่เป็นกระจกเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นไฮไลท์เลยก็คือว่ายกปุ่มปรับเสียง tuner ของตู้แอม Frontman เนี่ยเข้ามาใส่ มาทำให้อารมณ์โดยรวมของตัวเคสเนี่ยดูเต็มดูมีคอนเซปต์แล้วก็ดูชัดเจนในความเป็น Frontman มากขึ้น ส่วนทางด้านหลังหรือว่า texture อื่นๆ ในตัวเคสเนี่ยก็มีการหุ้มหนังเข้าไปอ่าเป็นหนัง สาม เอ็ม นะครับ เป็นหนัง ที เอ็ม พี วี ซี เพื่อให้ได้อารมณ์ของตู้แอมจริงๆ ส่วนขั้นตอนการทำนะครับ มันจะซับซ้อนจะง่ายหรือจะยากหรือว่าจะมีอุปสรรคยังไง หรืออยากจะถามตรงไหนเนี่ยติดตามกันได้นะครับ ในรายการ Advice DIY นะครับ ทุกวันพุธสองทุ่มตรง แต่สำหรับพุธนี้เนี่ยนี่เลยคอนเซปต์ Frontman อ่าห้ามพลาดนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ